สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีนะครับ กับผมนะครับเสือฮอตนะครับ แห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเฉลย VIP อีกเช่นเคยนะครับ ท่านใดที่ รับฟัง บ <coughs> ทวิเคราะห์แล้วนะครับ สนใจนะครับ อยากจะเข้ากลุ่ม VIP สี่สิบห้า นาทีนะ ให้ลองแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แต่กลุ่มเรานะเป็นกลุ่มสื่อที่คอยให้ทัศนฟุตบอลนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพียงวันละ สิบ บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ สนใจก็ลองแอดไปสอบถามกันดูนะครับ ในกลุ่มนะครับก็จะมีตัว วี วี ไอ พี เน้นๆนะครับ ทุกวันนะครับจาก แอดมินกลุ่มนะครับ โดยผ่านการคัดนะฮะจากเสือ สิบสอง คนนะครับ เมื่อคืนก็เป็นคู่ของ เรอัลมาดริดนะครับ พบกับบียาริน คู่นี้ก็ยิงในครึ่งเวลาแรก หนึ่ง เม็ดนะครับ ก็น่าจะทำกำไรให้กับสมาชิกได้พอสมควรนะครับ รวมทั้งนะครับตัวอื่นๆนะครับของทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็เรียกว่าวินกันทั้งกระดานนะครับสำหรับเมื่อคืนถือว่าเป็นผลงานที่ ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับผลงานกลุ่มเมื่อคืนนะเขียวทั้งกระดานนะครับ นะ ก็สำหรับผมแล้วก็ส่ง เวเดอร์เบเมนนะครับเข้าแข่งขันคู่นี้ก็ถือว่ายิงเร็วเหลือเกินนะครับ ตั้งแต่นาทีที่สองเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่ายิงก่อนราคาก็ทำการยกไปนะครับ คู่นี้ก็ไปจบที่สองประตูต่อสี่รวมสกอร์ก็หกประตูเลยทีเดียวนะครับ ก็นะครับแต่ ถ้าตามเสือท่านอื่นก็น่าจะพอทำกำไรกันได้อยู่นะครับ เพราะว่าผลงานนั้นเขียวทั้งกระดานนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ VIP สูงแรกของเสือฮอตอีกเช่นเคย จะพาไปฟุตบอล ซาอุดิอาระเบียพรีเมียร์ลีกนะครับเตะเวลาตีหนึ่งคู่ระหว่าง อันไฟนะครับซารีนะครับพบกับอันซาบับนะคู่นี้ก็แรงจูงใจกับราคาก็ถือว่า สวยงามอยู่นะครับ มาเจาะแรงจูงใจครับสำหรับ อันไฟซารีนั้นอยู่อันดับที่เก้านะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบแปดนัดชนะเก้าเสมอเก้าแพ้สิบประตูได้เสียนั้น อ่า ศูนย์นะครับไม่ไม่มีติดลบไม่มีบวกนะครับเก็บได้สามสิบหกคะแนนนะครับ อยู่เหนือโซนตกชั้นอย่างอันเวด้ามิกะเนี่ยเพียงแค่ห้าคะแนนเท่านั้นนะก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับฟุตบอลก็คงต้องการทำอันดับให้ดีที่สุดนะครับ อ่าเพราะว่าวันนี้เล่นในบ้านด้วย ส่วนอันซาบับอันดับสองนะครับแข่งทั้งหมดยี่สิบแปดนัดชนะสิบห้าเสมอหกแพ้เจ็ดนะครับประตูได้เสียบวกสิบแปดประตูเก็บได้ห้าสิบเอ็ดคะแนน นะครับมี แต้มเนี่ยตามหลังอันอีฮาจ่าฝูงอยู่เพียงสี่คะแนนนะครับเป็นบอลลุ้นแชมป์นะครับแล้วก็ลุ้น พื้นที่ฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะมีอันทาวรอันดับสี่นี่ตามมาแค่นะครับสี่คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็ ถือว่าเป็นแรงจูงใจที่ดีนะครับทั้งสองทีมเลยทีเดียวนะ สำหรับผลงานการพบกันนะครับ อัน ไฟซาลีเนี่ยชนะหนึ่งนะครับ เสมอนะครับ สามนะครับแล้วก็แพ้ไป หนึ่งนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยทั้งหมดนะครับสามจากห้าเกม จบสูงเต็มนะครับ สอง จุดห้า เนี่ยสองจากห้าเกมแล้วก็จบสองประตูขึ้นไปนะ สามจากห้าเกมนะครับ ก็เมื่อเจอกันก็ถือว่าสูสีครับคู่นี้นะ ส่วนฟอร์มเจ้าบ้านอย่างอันไฟซาลีนั้นนะครับแข่งห้านัดหลังสุดเนี่ย ชนะสามแพ้สองนะครับไม่มีเสมอนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยนะครับ สี่อ่าทุกทีครับสามจากห้าเกมนะครับ แล้วก็จบสูงเต็ม สองจุดห้า สี่จากห้าเกมนะครับจบสองประตูขึ้นไปสี่จากห้าเกมนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวบวกกับหลังก็มีรั่วอยู่บ้างนะครับสังเกตดูดีๆว่าเจ้าบ้านนั้นยิงประตูมาห้านัดติดต่อกันแล้วนะครับถึงแม้จะแพ้ก็ยิงได้นะครับสำหรับ อันไฟซารีนั้นนะครับ และก็มีเสียประตูนะครับสี่จากห้านัดหลังสุดนะเป็นการเสียสี่นัดติดต่อกันแล้วนะครับ ส่วนอันฉบับนะครับผู้มาเยือนในวันนี้นะ แข่งไปห้านัดหลังสุดเนี่ย นะครับ ชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามนะครับไม่มีเสมอเช่นเดียวกันสังเกตทั้งสองทีมเนี่ยไม่มีจบเสมอนะครับมีแต่แพ้กับชนะไปเลยนะครับก็คือเป็นบอลกล้าได้กล้าเสียนั่นเองเป็นบอลเกมรุกทั้งคู่นะครับ นะ อันฉบับนั้นมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกห้าจากห้าเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ จบสูงเต็ม สองจุดห้า เนี่ยห้าจากห้าเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับอ่าถ้างั้นจบสองประตูไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับคู่ของอันฉบับเวลาลงแข่งนะครับมียิงได้นะครับ ห้านัดติดต่อกันและก็เสียประตูห้านัดติดต่อกันเช่นเดียวกันนะครับสังเกตดูดีนะครับ นะซึ่งมันก็สอดคล้องกับราคาในวันนี้นะบอลบุกนะครับทั้งคู่นะเอาไปดูสถิตินะครับ อ่ะสำหรับเจ้าบ้านอันไฟซารีนั้นห้านัด นะครับหลังสุดที่ลงแข่งยิงได้สิบประตูคิดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ต่อเกมนะครับเสียเก้าประตูคิดเฉลี่ย หนึ่งจุดแปด ต่อเกม ส่วนทีมเยือนอย่างอันฉบับนั้นห้านัดหลังสุดยิงไปถึงสิบสี่ประตูคิดเฉลี่ย สองจุดแปด ต่อเกมเสียสิบสี่ประตูเช่นกันคิดเฉลี่ย สองจุดแปด ต่อเกมนะครับนะเมื่อบวกกับสถิติตรงนี้นะกับ ฟอร์มเมื่อสักครู่ที่เราเจาะมาคือเป็นบอลบุกกล้าได้กล้าเสียทั้งคู่นะฉะนั้นโอกาสเปิด เกมแรกใส่กันแล้วทำให้เกิดประตูเนี่ยนั้นมีทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งสอดคล้องกับราคาในวันนี้นะครับ ไปดูราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สามลูกนะครับจ่ายฝั่งสูง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับจ่ายฝั่งต่ำนะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ปัจจุบันนะครับราคาก็ยังอยู่ที่สามลูกเช่นเดิมนะครับแต่ปรับน้ำฝั่งสูงลดลงนะครับเหลือ ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็จ่ายฝั่งต่ำนั้น ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ นะส่วนราคานะครับเปิดมาที่ปปนะในตอนแรกแล้วก็จ่ายให้เจ้าบ้านเนี่ย ศูนย์จุดเก้าห้า จ่ายทีมเยือน ศูนย์จุดแปดห้า ปัจจุบันปรับให้ทีมเยือนนั้นต่อครึ่งลูกนะครับจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านนะครับ ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็จ่ายทีมเยือน ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ ไปดูราคาพูครับราคาพูเปิดออกมาตอนแรกบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย สามจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งพูนะครับ สองจุดศูนย์ศูนย์ ของทีมเยือนกับราคาบอลต่อปปในตอนแรกนะครับเป็นราคาในหน้าบอลต่อนะครับของเหรียญราคาปปที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ และก็ไหลนะครับสอดคล้องเช่นเดียวกันนะราคาพูนะ ปัจจุบันบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย สามจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะนะครับจ่าย หนึ่งจุดแปดห้า ซึ่งราคาแฮนดิแคปครึ่งลูกนะครับที่ไหลปัจจุบันกับราคาพู หนึ่งจุดแปดห้า นะเป็นราคาที่ใกล้เคียงในหน้าบอลต่อนะครับที่จะชนะราคาไปได้นะพู ที่จะชนะบอลต่อครึ่งลูกก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ถึง ศูนย์จุดแปดสาม นะครับอันนี้ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับถือว่าใกล้เคียงนะครับอ่า ก็ คู่นี้เป็นบอลราคาสามหน้าชัดเจนนะครับตั้งแต่เหรียญราคาปปถึงราคาครึ่งลูกนะมันเป็นบอลราคา สามหน้าอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เจ้าเริ่มให้ความสำคัญไปที่อันฉบับ คู่นี้อาจจะจบเสมอก็ได้ครับแต่ผมมองว่าจะมีสกอร์ทั้งสองฝั่ง นะถ้าจะชนะก็มองไปที่ทีมเยือนอาจจะบุกมาชนะ สองหนึ่ง นะครับเพื่อกินเรทราคาปปถึงครึ่งลูกนะครับก็สกอร์สูงแรกวันนี้นะผมให้ไปฟุตบอล ซาอุ อาระเบียพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่ระหว่างนะครับอันไฟซาลีพบกับอันซาบับนะเป็นฟุตบอลซาอุนะครับพรีเมียร์ลีกเตะเวลาตีหนึ่งนะ จากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ